เฮ้ยน้องไทนี่ พร้อมหรือยังเนี่ยพร้อมที่จะโดนทดลองหรือยังไทนี่ เฮ้ยไทนี่ไม่ต้องกลัวนะไทนี่บอกเลยว่าไม่เจ็บไม่เจ็บไทนี่แกก็เคยทดลองมาแล้วจนกลายเป็นตัวเล็กแบบนี้ ไทนี่เอ้า <laughs> เอ้ยอย่าเพิ่งซ่อนเออไทนี่ออกมาก่อนไปไปทดลองกันใหม่ไปไม่เอาอ่ะหนูไม่อยากทดลองแล้วหนูไม่อยากโตเล็กไปกว่านี้แล้วครับปล่อยหนูไปเถอะขอร้องอือหือน้องไทนี่กินน้ำมะนาวหน่อยนะ <laughs> แต่ว่าไทนี่คนดูอยากดูไทนี่ <laughs> ไทนี่มามาเป็น <laughs> เออกบทดลองของพี่มานะไทนี่นะเออเออคลิกเลยคลิกเลยเฮ้ยเฮ้ยจับก็ยาก <laughs> เฮ้ย ไทนี่ ลืมเลยว่าการจับไทนี่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายอ่ะเรียบร้อย ไม่รอดแกอืมและใช่ครับ ไทนี่เนี่ยครับเวลห้าสิบเรียบร้อย <laughs> เอาละไทนี่ไปไปไปทดลองวิทยาศาสตร์ <laughs> ใส่เข้าตู้เหมือนเดิมอ่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งด้วยนะครับทุกคนที่เราเนี่ยจะใส่เข้าตู้เหมือนกันนะครับก็คือตามสัญญานะครับที่ผมเคยบอกไว้นะว่าเจ้าตัวใหญ่เนี่ยกับน้องไทนี่เนี่ยเขาจะได้สอง buff เลยหรือเปล่าหรือว่าเจ้า Toucan เนี่ยตัวยักษ์แบบนี้เนี่ย <laughs> เวลาใส่เข้าไปเนี่ยเขาจะกลายเป็นตัวเล็กเลยหรือเปล่าแป๊บนึงนะ Toucan ตัวเล็กผมมีไหม ไม่มี <laughs> ไม่มี Toucan ตัวเล็กแต่ว่าเราดูออกนะว่าอันไหนตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับเรียบร้อยน้องไทนี่เวลห้าสิบพอดีด้วยนะฟาร์มนานนิดนึงนะครับเพราะว่าเลเวลก็ไม่ได้ขึ้นง่ายๆโอ้บอกได้เลยว่าถ้ามีสอง buff เนี่ยหวานเจี๊ยบเลยนะ <laughs> แต่นี่อะไรนี่โอ้โหนอนบนไข่เลยแสดงว่าของดีไม่เชื่อ ของดีไหมดี <gasps> เอ้า สามเปอร์เซ็นต์ โอเคครับของดีจริงครับ <laughs> มาร์กเลยโอ้ดวงดีดวงดีแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะผม <laughs> ผมขอเปิดก่อนผมรู้สึกว่าดวงผมดีแปลกๆโอ้ตัวยักษ์โอ้ตัวใหญ่และต้ม เฮ้ยเฮ้ยอ๋อตัวนี้เออตัวนี้เก่งตัวนี้เก่งนะครับหมวกแดงเนี่ยเจ้าหนูน้อยหมวกแดงเนี่ยเก่งมากนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วง ไอตัวนี้เอาไปโยนถังยาได้เลยเอาละลาก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเปิดใหม่ เจ้าตัวนี้อ่าง่ายเกิน โอเค อีกสามตัวรู้สึกดวงดีทุกคนจริง ไม่ไม่ได้อาจจะมีทริคยักษ์มาก็ได้นะ อืม อืม โอเคน่าจะคิดไปเอง <laughs> เปิดแค่เดียวก็พอแล้วเนี่ยนี่ สามเปอร์เซ็นต์ เย้ เปิดเรื่อยๆเปิดเรื่อยๆนะครับถึงเวลาแล้วครับน้องไทนี่และก็น้อง Toucan นั่นเองเราจะเอาไปใส่เนาะ Toucan ก็เวลแปดสิบสี่นะครับไทนี่นี้เวลาเขาเปลี่ยนร่างเนี่ยเขาไม่บอกเลเวลนะเห็นไหมทุกคนแต่จริงๆคือเวลห้าสิบเรียบร้อยนะอ่ะก่อนใส่ก็ร้าน Bew PaKorn นะทุกคนไทนี่หรือว่าแลนโบอะไรสักอย่างเนี่ยร้าน Bew PaKorn มีขายแน่นอนนะถ้าไม่มีก็คือของหมดนั่นเองฝากนิดนึงไป เราจะใส่ตัวไหนก่อนดีทุกคนอยากดูตัวไหนก่อนระหว่าง mutation ซ้ำซ้อนกับตัวใหญ่ยังจะตัวใหญ่อยู่ไหม <laughs> น่าจะ mutation ซับซ้อนปะอ่ะอยากดูเท่ากัน หวังว่าจะได้ mega นะ ได้ tiny มาแล้ว เอาอันใหญ่บ้าง ใส่ได้หรือเปล่า มาหนึ่งสองสาม หุย โอ้ อะคุณแน่ใจเหรอว่าจะใส่เนี่ยฮะ Tiny Fox ครับ อายุเออไม่ใช่อายุน้ำหนักสิบกิโลสิบกิโลกี่โมเนี่ย น่าจะหนึ่งขีด <laughs> ตัวแค่นั้น เอาละแต่ว่าสัตว์ของคุณเนี่ยจะย้อนกลับไปเวลหนึ่งนะครับ อ๋อ นี่คือน่าจะเพิ่งอัปเดตมาแน่เลย เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็คือใส่ปุ๊บหายปั๊บเลย <laughs> อันนี้เหมือนให้การันตีเออดีดีดีอ่าการันตีครับ แน่นอน โอ้ ทำไม Tiny ผมตัวใหญ่ขึ้น <laughs> ลอยปิ้ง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 เคว้ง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 เลยน้องใช้เวลาเท่าไหร่ อ๋อ ยังหนึ่งชั่วโมงอ่าโอเค Robux ละกันนะครับทุกคน นี่อะไรนี่ มีคนให้มะม่วงอ่ะ ขอบคุณมากเลยกำลังเปรี้ยวปาก <laughs> กำลังเปรี้ยวปากนอนน้อยช่วงนี้ โอเค เรียบร้อย เรา ลองดูนะครับ จะติดสอง mutation หรือเปล่า Tiny ผมขออะไรก็ได้นะครับปึ๊บปึ๊บต้มต้มต้ม เอ้า ใช่นี่ <laughs> ชื่อไม่ต่างกัน อ้าว ไม่ no Tiny หายหาย ใครได้ของดีแล้วก็ เอออย่าเอาไปใส่นะ <laughs> ใส่แล้วหายเลย เออ อุ้ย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 ทุกคน เจ้าแมวผมอายุห้าสิบหมดแล้ว เอาเอาเอาตัวทดลอง ตัวทดลอง ตัวทดลองออกหมายหมายถึงว่าตัวเอ่อเอ่อผู้ทดลองไม่ใช่ตัวทดลอง <laughs> เดี๋ยวแมวไม่เข้าร่วม เอาล่ะน้องแมว เอาล่ะน้องแมว เอาละเอาละเอาละมีเพิ่มนะครับอ่ะตัวต่อไปคือตัวยักษ์ ตัวนี้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท <laughs> เฮ้ยกลัวกลัวอ่ะทุกคนใครที่ดูอยู่ตอนนี้กลัวมากเลย อย่าหายนะ หนึ่งพันห้าร้อย แพงนะเฮ้ยก็ฝาก กดไลค์กันแล้วกัน <laughs> กด sub ก็ได้นะครับ โอ้ฮะหนึ่งพันห้าร้อยอย่าหายนะ ตอนนี้ผมรักเขามาก Toucan กลับมานะ แต่ว่าเพื่อทุกคนผมทำได้ หนึ่งพันห้าร้อยโดนละลายหรือเปล่า ชัวร์หรือเปล่า เอออืมอ่าคืออ่ะไปไม่ต้องคิดอะไรมาก และใช่ครับเหลือตัวเท่านี้ อืมเรียบร้อย ไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอนะครับเดี๋ยวต้องรอแอใส่ไปก่อนแอ อืม หนึ่งพันห้าร้อยอยู่ในนี้ เรากดปุ๊บ เราจะรู้เลยนะครับว่า หนึ่งพันห้าร้อย เรายังอยู่หรือไม่ จุ๊บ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  ต้ม ต้ม เรเดียนและน้ำหนักน้ำหนัก โอ้ my god อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวโห โอ้ <laughs> คือใส่ตัวยักษ์เขาไม่ได้หรอ เฮ้ยผมไม่กล้าเสี่ยงอีกอ่ะ โอ้ my god โอ้ my god เนี่ยใส่ตัวยักษ์แล้วยังกลายเป็นตัวยักษ์ครับ แต่ผมขอตัวหนึ่งนะ T-Rex เนี่ยตัวละเกือบหมื่น <laughs> เพราะฉะนั้นขอไม่ใส่ T-Rex ตัวหนึ่งนะโอ้แต่ว่าเขาใส่ได้อะนี่นี่ T-Rex นี่ไม่กล้าใส่นะทุกคนไม่ใส่ไม่ใส่เฮ้ยแต่นี่เขาเขาใส่ได้จริงเนี่ยตัวใหญ่แต่กลับมาแค่เลเวลหนึ่งครับโอ้โห อะไรมีคนบอกใส่ T-Rex ใส่ T-Rex อะไรแล้วไม่ใส่ <laughs> ไม่ใส่ไม่กล้า โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องต้องหาตัวใหญ่มารองอีกอะทุกคนโอ้สนุกสนุกแฮะตัวนี้สวยอ่ะเจ้าแมว cat แป๊บนึงนะใส่ไปเพิ่มใส่ไปเพิ่มนะครับแมว cat แมว cat เผื่อจะได้แบบ mutation ลึกลับ หรือว่าแล้วก็แล้วแต่นะเนี่ย skip เลยแล้วกัน ชุบตุ้มเป็นไงได้อะไรอันนี้ เจ้าแมว cat ชุบ โอ้ได้ shiny ครับทุกคน shiny หาง่ายมาก เอฟ ซี ก็มาข้างๆนะมาให้กำลังใจขอบคุณมากนะ เอาแบบ Ascent ได้ไหม Ascent Ascent ตุ้ม โอ้ shiny สองตัวเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวไปฟาร์มเลเวลเพิ่มนะแล้วก็เดี๋ยวเอามาย่อยใหม่นะครับนี่ shiny เพิ่มความสามารถคือเลเวลเพิ่มขึ้นเยอะขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ทุกคนดูเลเวล <laughs> เออผมว่านะเวลห้าสิบไงโอ้โหเดี๋ยวเวลห้าแล้วเหรอ What <laughs> เฮ้ย โอ้โหโอ้โหเวลหกแล้วโอเคน่าจะได้ย่อยอีกไม่ไม่นานนะครับอันนี้เวลสิบเก้าแล้วโอเคเดี๋ยวค่อยย่อยกันใหม่สรุปก็คือใส่อันใหญ่ได้ใช่ไหม เออใส่ได้ครับนี่โอ้ my god มันสุดยอดเลยอ่ะโอ้ตื่นเต้นมากเลย นี่คือ Radiant Radiant แป๊บนึงนะ Radiant ช่วยอะไรนะรู้สึกว่า Radiant เนี่ยเขาจะช่วยให้ผลไม้โตเหมือนเจ้ากบอ่าใช่ครับ cooldown ยี่สิบแปดนาทีนะครับจะทำให้อ่า random นะครับ nearby plant ก็คือผลไม้ใกล้ๆเนี่ยโตขึ้นยี่สิบสี่ชั่วโมงก็คือเจ้ากบเวอร์ชั่นเรืองแสงนั่นเอง <laughs> นะครับก็ถือว่าเก่งนะแต่ว่าอ๋อดูเลเวล <laughs> คาปิบาร่าผมนี่ขี้โกงจริงนะครับก็ถือว่าโอเคเก่งแต่ว่าเจ้ากบไอ้นี้ประมาณสามสิบนาทีใช่ไหมเจ้ากบสิบห้าวิครับของผม <laughs> เจ้ากบผมไม่กล้าใส่นะผมขอไม่ใส่สองตัวนะครับตัวที่ได้ใช้งานเนี่ย T-Rex กับเจ้ากบเนี่ยนะครับเออไม่ใส่แล้วกัน <laughs> นะครับไม่มีอะไรให้ใส่นะอ่ะเดี๋ยวให้เดี๋ยวไปดูแป๊บนึงนะความสามารถอะไรที่เข้ากับ T-Rex บ้างมีแค่ Rainbow นะครับที่เข้ากันกับอ่ะ Golden นะครับที่เข้ากับอ่า T-Rex ยักษ์นะครับแต่ว่าเลเวลหนึ่งร้อยเลยทุกคนไม่กล้าใส่จริงๆเนาะถ้าได้อันอื่นมานี่คือแบบหน้ามืดตามัวแน่นอน อ่ะเก็บเอาไว้แล้วก็กบกบเอ่อกบที่เร่งความเร็วไม่ต้องการอะไรเลยนะครับเพราะว่ากบเนี่ยสิบห้าวิคือตันแล้วนะได้ Rainbow มาก็ไม่ช่วยถ้าจะให้ช่วยจริงๆก็นี่ครับ Ascent เลยก็ประมาณนั้นนะ Mega ก็มาตัวใหญ่อืมก็ดีนะครับก็ Ascent เลยไม่ก็ Rainbow นะครับ Rainbow ไม่ช่วยนะเพราะว่าสิบห้าวิตันแล้วฝากไว้ให้คิดนะครับว่าตัวนี้เนี่ยตัวใหญ่เนี่ยใส่ได้หรือเปล่าผมไม่การันตีนะครับแต่ว่าผมใส่ออกมาแล้วใส่ได้ครับ <laughs> เดี๋ยวถ้าอยากให้ทดลองกันอีกไหมผมขอคลิปนี้นะครับ สองพัน ไลค์แล้วคอมเมนต์มาหน่อยว่าอยากให้ทดลองอีกนะครับเพราะว่าผมมีอีกเจ็ดตัวนะครับ <laughs> ผมจะย่อยทิ้งให้หมดเลยนะก็คือเดี๋ยวจะทำให้ทุกคนดูผมค่อนข้างไว้ใจได้แล้วตอนนี้ <laughs> ว่าเงิน หนึ่งพันห้าร้อย ไม่หายฟรีนะครับก็เดี๋ยวทำให้ดูนะครับเจ็ดตัวอีกเจ็ดตัวที่เหลือคอมเมนต์หน่อยแล้วกันว่าต้องการไหมนะครับแล้วก็กดไลค์หน่อยแล้วกันนะครับ สองพัน ไลค์แล้วก็ถ้ามีคนคอมเมนต์เยอะเนี่ยว่าอยากให้ใส่เจ้านก Toucan เนี่ยก็เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับอีกเจ็ดตัวราคาแปดตัวก็เป็นหมื่นนะ <laughs> นะครับโอเคไปเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวไปหาไทนี่ตัวใหม่มาด้วยดีกว่าโอ้อยากได้ไทนี่อ่ะน่ารักดี